ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมา ในเบรกที่2นะคะก่อนเบรกเนี่ยเราสองคนก็ได้นำเสนอในเรื่องของกรดอะมิโนกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมน น้ำพุแห่งความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ เรา มาต่อกันด้วยเรื่องของการกระตุ้นยีนส์แห่งการย้อนวัยเพราะนี่เราหัวข้อสวยย้อนวัยเราจะต้องรู้จักตัวนี้ด้วยนะคะตัว SIRT1 Genes หรืออีกชื่อหนึ่งว่าไงนะคะดร.
Sirtuin 1
ค่ะ Sirtuin 1 Genes นะคะมันเป็นการหมุนนาฬิกาหมุนเข็มนาฬิกากลับที่คุณยุ้ยเคยพูดด้วยว่าตื่นมาเด็กเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงตื่นมาเด็กนะคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะการที่นักวิทยาศาสตร์ไปเจอเอา SIRT1 ยีนนะคะก็ ทำมาก่อนหน้านี้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในช่วงอายุของเราแล้วก็เป็นคนที่ active มากและทำหลายวิจัยมากคือดรเดวิดซินแคลร์ค่ะ ดรเดวิดซินแคลร์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาค้นคว้าหาทั้งสารอาหารและวิธีการต่างๆที่จะไปกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัย sirtuin ยีนหรือ SIRT1 ยีนเนี่ยเมื่อถูกกระตุ้นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดการหมุนเข็มนาฬิกากลับมีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกาย ยกตัวอย่างงานวิจัยอันหนึ่งค่ะมีงานวิจัยในเซลล์และสัตว์ทดลองเขาพบว่าเวลาที่ SIRT1 ยีนถูกกระตุ้นเนี่ย ร่างกายจะมีการซ่อมตัวเองอะแล้วก็มีการเผาไขมันแล้วมันก็ไปกระตุ้นเอาเซลล์ไฟโบบลาสที่ทำหน้าที่ผลิตคอลลาเจนอิลาสติน
ค่ะ
แล้วในงานวิจัยเนี่ยเขาใช้ไฟโบบลาสแก่ๆพี่เปิ้ลเอามาจากร่างกายคนอายุเยอะแล้วก็เอาสารอยู่ตัวหนึ่งคือ resveratrol จากเปลือกองุ่นเนี่ยหยดลงไปในจานเพาะเซลล์ที่มีไฟโบบลาสของคนอายุเยอะ
ในการทำวิจัย
ในการทำวิจัยเขาจะไม่ใช้ไฟโบบลาสของคนหนุ่มสาวเขาเอาเซลล์ไฟโบบลาสซึ่งเป็นเซลล์ผลิตคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิวแต่เอาของคนอายุเยอะแล้วก็เอาไว้ในจานเพาะเซลล์จากนั้นก็เอา
อ๋อค่ะ
resveratrol ซึ่งสกัดได้จากเปลือกองุ่นเนี่ยหยดลงไปปรากฏว่ามันทำให้ไฟโบบลาสสูงอายุเนี่ยมันผลิตคอลลาเจนอิลาสตินได้เหมือนไฟโบบลาสของวัยหนุ่มสาวเลย อย่างเงี้ยย้อนไหมล่ะ
ว้าว ว้าวไทยทำก็เลยนำมาเป็นสูตรสารสกัดจากเปลือกองุ่น
ใช่ ใช่ค่ะ
ผสมสารสกัดเมล็ดองุ่นในน้ำมันเมล็ดองุ่นค่ะพูดประโยคเดียวนี่3เมล็ดองุ่น3องุ่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นสามองุ่นเลยใช่
แต่ มันได้ผลจริงๆนะคะในรอบ 20 ปี นี่ย่างเข้าปีที่ 21 ที่เราทำสูตรนี้ขึ้นมากับบริษัทไทยทำนั่นนะคะเราอัศจรรย์ใจกับผลนะคะผลของสุขภาพและความงามที่มีต่อร่างกายโดยที่เราใช้สารสกัดเมล็ดองุ่นในน้ำมันเมล็ดองุ่น ตอนนี้มีเปลือกองุ่นด้วยนะคะที่ให้สาร
ค่ะ
resveratrol อีกด้วย
เมล็ดองุ่นเนี่ยมันมีกลไกหนึ่งก็คือไปกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งอะฆ่าตัวตาย แต่คราวนี้พอคนไข้เข้ามาปรึกษาว่าเขาเป็นเนื้องอกล่ะมันได้ผลไหม ก็ปรากฏว่าไปเจอว่า resveratrol ในเปลือกองุ่นเนี่ยมีงานวิจัยเรื่องเนื้องอกดีมาก เรื่องงานวิจัยที่น่าสนใจในปี 2016 ค่ะ ของดรเดวิดซินแคลร์ก็คือการทดลองเอาผลของ resveratrol ที่มีต่อกลไกการอดอาหารในหนูทดลอง เอาหนูทดลองมาแบ่งเป็น 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกก็กินอาหารปกติ กลุ่มที่2เนี่ยกินอาหารที่มีทั้งคาร์โบไฮเดรตและไขมันสูง กลุ่มที่3เนี่ยหนูกินคาร์โบไฮเดรตไขมันสูง แต่ใส่ resveratrol ให้หนูกินไปด้วย จากเปลือกองุ่นเนี่ยวันละ 22 มิลลิกรัม การทดลองผ่านไป 3 เดือนค่ะ หนูกลุ่มที่กินแป้งและไขมันสูงเนี่ยกลายเป็นเบาหวานและอ้วนและอายุสั้น ขณะที่หนูที่กินแป้งไขมันสูง แต่กิน resveratrol ด้วยเนี่ยอายุเท่าหนูปกติและไม่ได้เป็นโรคอ้วนแล้วและไม่ได้มีแบบค่าไขมันในเลือดที่ผิดปกติ อันนี้เป็นงานของดรเดวิดซินแคลร์ในปี
อืม
2016 ปกติเนี่ยกลไกอย่างเงี้ยมันจะเกิดถ้าเราอดอาหาร
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเรากิน resveratrol จากเปลือกองุ่นเนี่ยมันจะไปหลอกร่างกายว่าเรากำลังอดอาหาร มันก็เลยไปกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยได้
อืม สูตรนี้ ที่มีสารสกัดเปลือกองุ่นสารสกัดเมล็ดองุ่น ในน้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะก็จึงเป็นสูตรพรีเมียมเป็นซีรีส์ที่ของไทยทำซึ่งตัวเองเนี่ยก็นิยมมากชอบมากก็เอามาบอกต่อกันค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมจริงๆค่ะ คือผสมเอาเปลือกองุ่นซึ่งมี
ค่ะ
resveratrol เพราะเรา
resveratrol มีฤทธิ์อะไรบ้างคะ
ถ้าเราพุ่งเป้าไปที่ชะลอวัยเอางานวิจัยเนาะสารสำคัญในเปลือกองุ่นคือ resveratrol ที่ผ่านการวิจัยแล้วนะคะตีพิมพ์แล้วก็คือ ต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการอักเสบ ปกป้องหัวใจและหลอดเลือด ช่วยป้องกันการเกิดเนื้องอกและมะเร็ง ปกป้องระบบประสาท ให้ผลกระตุ้น sirtuin 1 ยีนที่ใครๆก็อยากกระตุ้น เพื่อให้มีการหมุนเข็มนาฬิกากลับให้ร่างกายมีการซ่อมตัวเองเนี่ยค่ะ
คุณยุ้ยบอกว่าหนูที่กินไขมันสูงในงานวิจัยของดรเดวิดซินแคลร์
ไม่ได้อายุขัยสั้นลง แล้วก็ไม่ได้มีโรค ไม่ได้มีไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นหนูสุขภาพดีปกติน่าสนใจมากเลยค่ะ
เหมือนกับการกิน resveratrol นี่เข้าไปเลียนแบบกลไกการอดอาหารแล้วก็ไปกระตุ้น
ใช่ใช่ โดยที่เราไม่ได้อดจริงด้วย
SIRT ค่ะไปกระตุ้นไอตัวสาร SIRT1 genes เพื่อกระตุ้นการเผาผลาญก็ทำให้เราเนี่ยสวยแบบสุขภาพดีได้อย่างตามหัวข้อเราเลยนะคะเราอยากจะแนะนำนะคะตัว Grape Skin 1 กระปุกนี่30 แคปนะคะ
ทำไมมันต้องชื่อ Grape Skin รู้ป่ะ
ค่ะ
resveratrol ถูกจดเป็นยาอายุวัฒนะไปแล้ว เราไม่สามารถใช้คำนั้นได้จึงจดว่า
นั่นไง
Grape Skin ซึ่งมีสาร resveratrol อยู่ถึง
อ๋อ
95% ในสูตรนี้
และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ Grape Skin 1 กระปุก 30 แคปซูล เราขายในราคา 1,100 บาท ถ้า 2 กระปุกก็ 2,100 นะคะ ทีนี้เรายังมีโปรโมชั่นสวยย้อนวัยแบบนี้ GT สุดแสนอร่อยด้วยเนี่ยค่ะ
กินคู่กัน
GT Max ค่ะให้กินคู่กันมันจะได้ผลมากขึ้นค่ะ เพราะว่า Resveratrol
ยกกระปุกให้จะได้วางไป
ยกกระปุกให้ นี่ค่ะ คู่กันอย่างนี้นะคะนี่ตึ้ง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 
คู่นั้น 2,400
คู่นี้ 2,400 นะคะ
ค่ะ
2,400 แล้วก็สามารถที่จะช่วยทุกคนได้ในช่วงเทศกาลงานเลี้ยงตรุษจีน แล้วก็วันวาเลนไทน์แบบนี้ ก็หากผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันถึงกลไกต่างๆ ของร่างกายเนี่ยนะคะ แล้วต้องการที่จะเพิ่ม ตัวช่วย
กระตุ้นเสิร์ชวัน
ความสวย <laughs> นะคะ ตัวนี้ก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ และในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ ทุกออเดอร์เลยเราแถมค่ะนี่เราแถมผลิตภัณฑ์สารสกัดเปลือกองุ่น ผสมสารสกัดเมล็ดองุ่นขนาดซอง 10 แคปซูลนะคะ ทุกๆออเดอร์เลยค่ะก็ในวันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.ด้วยความรักและห่วงใยจาก Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปขอให้ทุกท่านมีความสุขมาก
สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
ๆ กับทุกเทศกาลแล้วก็สวยแข็งแรงไปกับเรานะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ